ครับ สวัสดีครับ มีอีกหนึ่งบทเพลงที่จะนำเสนออีกเช่นเคยครับ ออกสไตล์เพื่อชีวิตสักกันหน่อย ชื่อเพลงว่าสิ่งที่หมาย ลองมาฟังกันดูครับ จะเพราะไหม เนื้อหาจะเป็นยังไงโดนใจไหม เริ่มกันเลยนะครับ อยู่มาวันหนึ่ง ฉันคิดเป็นร้อยแปดอย่าง พอวันสองยาม ฉันคิดร้อยอย่างพันอัน สุดอ้างว้าง กับหัวใจที่มันเปลี่ยวเหงา แต่ไม่เคยเศร้า เพราะคนเราต้องเผชิญปัญหา ด้วยแรงใจ แรงกายที่ร่วมสู้ทน กับความฝัน ความจนเพื่อสักวันมันคงถึงจุดหมาย ด้วยแรงใจกับแรงกาย ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจไม่นานเท่าไร ฝันนั้นคงต้องเอื้อมถึง สุดคะนึง ในยามนึกถึงบ้านนา ปรารถนาเพื่อมาสานต่อความฝัน ให้มันเป็นจริงขึ้นมา ปรารถนาสมความตั้งใจจะนานเท่าไร สุดท้ายมันต้องถึงฝั่งฝัน บอกเราเรื่องราว ผ่านปลายปากกายาเด ด้วยหัวใจที่โดนเท ซัดเซหันเหไปไกล ด้วยแรงแห่งหัวใจ จะเนิ่นจะนานเพียงใด สุดท้ายมันไม่ไกล เราคงได้สมใจดังฝัน ด้วยแรงแห่งหัวใจ มันจะเนิ่นจะนานเพียงใด สุดท้ายนั้นไม่ไกล เราคงได้สมใจดังฝัน เนื้อหาเพลงก็จะประมาณนี้ครับ ชื่อเพลงว่าย่าเด โอ้ สิ่งที่หมาย สิ่งที่หมายครับ เนื้อหาเพลงพ่อฟังไหมครับ สนใจเนื้อเพลงติดต่อได้นะครับ มีเยอะครับ เนื้อเพลง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ